คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนที่ดูไม่เก่งไม่ฉลาด กลับประสบความสำเร็จเร็วกว่าคุณ คลิปนี้จะพาคุณไปเข้าใจ เบื้องหลังความสำเร็จของคนที่ไม่มีอะไรเหนือกว่า แต่กลับไปได้ไกล กว่าคนที่รู้มากคิดเยอะและวางแผนเก่ง คุณจะได้เห็นข้อผิดพลาด ที่คนฉลาดมักไม่รู้ตัว คุณจะเข้าใจความต่างระหว่างความคิดกับการลงมือทำ ได้เห็นจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในคนที่คิดเก่งแต่เริ่มช้า และเรียนรู้วิธีเปลี่ยนตัวเองให้กล้าลุยกล้าพลาด และไปถึงเป้าหมายเร็วขึ้น ข้อ 1 คนโง่ไม่คิดเยอะเลยเริ่มก่อน ประโยคนี้อาจฟังดูเสียดแทง แต่ความจริงที่มันสะท้อนคือ การไม่คิดเยอะของคนบางคนไม่ใช่ข้อเสียเสมอไป โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในโลกจริง ที่ความกล้าลงมือสำคัญกว่าความถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรก คนโง่บางคนไม่ใช่ไม่คิด แต่พวกเขาไม่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวิเคราะห์ทุกแง่มุม พวกเขาไม่ติดอยู่ในกับดักของ ถ้าทำแล้วไม่ work ละหรือมันยังไม่สมบูรณ์พอ พวกเขาแค่เริ่มแล้วค่อยเรียนรู้ระหว่างทาง การไม่คิดเยอะในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงการทำอะไรโดยไม่คิดเลย แต่มันคือการไม่ปล่อยให้ความคิด กลายเป็นอุปสรรคต่อการลงมือ คนโง่จึงกล้าเริ่ม เพราะเขาไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม ไม่ต้องการความสมบูรณ์แบบ พวกเขาอาจไม่มีแผนที่ละเอียด ไม่มีข้อมูลครบทุกด้าน แต่เขาเชื่อว่า การได้ลองทำจริงคือครูที่ดีที่สุด และบ่อยครั้งมันก็พาเขาไปไกล กว่าคนที่ใช้เวลาคิดจนไม่ได้เริ่มอะไรเลย ในทางกลับกัน คนฉลาดมักมีแนวโน้มจะคิดลึกคิดซับซ้อน จนก่อให้เกิดภาวะวิเคราะห์เกินไป กลัวผิดพลาดกลัวไม่คุ้ม กลัวโดนมองว่าไม่ดีพอ พวกเขาสร้างกำแพงให้ตัวเอง ด้วยเหตุผล108ที่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่ก็ทำให้การเริ่มต้น ถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ เพราะยังไม่พร้อม ความพร้อมที่คนฉลาดเฝ้ารอ อาจไม่เคยมาถึง เพราะมันไม่มีวันสมบูรณ์จริงๆ การเริ่มก่อนสำคัญ เพราะโลกไม่รอคนที่วางแผนเก่งที่สุด แต่ให้รางวัลกับคนที่ขยับก่อน ปรับตัวไวและเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การเริ่มก่อน1ก้าวอาจดูเล็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะกลายเป็น1909 เพราะการเริ่มทำให้เกิดผลลัพธ์ ผลลัพธ์ทำให้เกิดบทเรียน และบทเรียนทำให้เก่งขึ้น คนโง่ที่เริ่มก่อน จึงเก่งขึ้นเร็วกว่าแกร่งขึ้นไวกว่า และมักถึงเส้นชัย ก่อนคนฉลาดที่ยังวางแผนบนกระดาษอยู่ ในโลกภาพยนตร์ ตัวอย่างที่โดดเด่นคือฟอเรสต์กัมจากเรื่องฟอเรสต์กัมเขาไม่ใช่คนฉลาดหรือวิเคราะห์เก่ง แต่เขากล้าทำสิ่งที่คนอื่นไม่กล้า ทั้งวิ่งข้ามประเทศ ไปสมัครทหาร ทำธุรกิจจับกุ้ง เพราะเขาไม่มัวคิดซับซ้อน ทุกการเริ่มของเขามาจากใจที่เปิดรับ ไม่ติดภาพความล้มเหลว เขาจึงเจอความสำเร็จหลายด้านในชีวิต ในขณะที่คนอื่นยังนั่งวางแผนอยู่ตรงเดิม บทเรียนคือ บางครั้งความไม่คิดเยอะเกินไป อาจเป็นอาวุธลับที่ช่วยให้คุณกล้าออกจากจุดเริ่มต้น ความสำเร็จอาจไม่ได้รอคนที่รู้ทุกอย่าง แต่มันยิ้มให้กับคนที่กล้าพอจะลอง และกล้าเรียนรู้จากทุกก้าวที่ล้มลุกอย่างแท้จริง ข้อ 2 สมองที่ดีที่สุดก็แพ้คนที่ทำสม่ำเสมอ คำว่าสมองที่ดีที่สุด ไม่ได้หมายถึงแค่คนฉลาดหรือมี IQ สูงเท่านั้น แต่มันหมายถึงคนที่คิดเป็นคิดลึก มีความสามารถในการวางแผน มองเห็นอนาคต มีไอเดียเจ๋งๆเต็มหัว เป็นคนที่หากลงมือทำจริง ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก แต่ปัญหาคือ คนที่มีสมองดีเกินไป มักตกหลุมพรางของตัวเอง ความเก่งในการคิดบางครั้ง กลายเป็นกับดักที่ทำให้ลังเล วางแผนวนซ้ำ ปรับเปลี่ยนความคิดตลอดเวลา จนไม่ได้เริ่มสักที หรือเริ่มแล้วก็ไม่สม่ำเสมอ เพราะคิดว่ายังไม่ดีพอ ข้อเสียของสมองที่ดีที่สุด จึงไม่ได้อยู่ที่ความสามารถ แต่อยู่ที่การใช้ความสามารถ ในทางที่ย้อนแย้งกับความสำเร็จ คนเก่งมักใช้เวลาสร้างระบบที่สมบูรณ์ ใช้เวลาเยอะกับการหาวิธีที่เร็วที่สุด ดีที่สุด คุ้มค่าที่สุด และในระหว่างนั้น คนที่ไม่เก่งเท่า แต่ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ก็เดินนำไปเรื่อยๆ ช้าแต่ไม่หยุด บ่อยแต่ไม่ถอย เหนื่อยแต่ไม่เลิก คนแบบนี้แหละ ที่ไปถึงเป้าหมายก่อน คนที่ทำสม่ำเสมอ ไม่ได้หมายถึงคนที่ทำเยอะหรือทำถูกเสมอไป แต่คือคนที่ไม่หายจากสนาม พวกเขาอาจจะทำช้า ทำพลาดบ้าง แต่ทุกวันมีความคืบหน้าเล็กๆเกิดขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป ความสม่ำเสมอจะเปลี่ยนเป็นความชำนาญ ความชำนาญจะเปลี่ยนเป็นความมั่นใจ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คนที่เคยเก่งน้อยกว่า กลับแซงหน้าคนที่มีศักยภาพสูงกว่า แต่ไม่ลงมืออย่างจริงจัง เพราะฉะนั้น สมองที่ดีที่สุดก็แพ้คนที่ทำสม่ำเสมอ เพราะโลกไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่คิดเก่งที่สุด แต่มอบผลลัพธ์ให้กับคนที่ไม่หยุดทำ เรื่องสมมุติเพื่อให้เห็นภาพ ในหมู่บ้านเล็กแห่งหนึ่ง มีชายสองคนที่ตั้งเป้าจะสร้างสะพานข้ามลำธารเพื่อให้คนในหมู่บ้านใช้เดินทางได้สะดวกขึ้น คนแรกชื่อทัศน์เป็นคนหัวดีเรียนวิศวกรรมมา วางแผนละเอียด มีสมุดแบบร่างเต็มไปหมด เขาคิดว่าสะพานจะต้องแข็งแรง ทนแรงลมแรงน้ำได้เป็น10 ปี และต้องใช้วัสดุที่ดีที่สุด ทัศน์นั่งวางแผนแก้แบบออกแบบใหม่ทุกวัน รอเวลาที่ใช่ รอเงินทุน รอแรงงานครบ แล้วจะเริ่มสร้าง อีกคนชื่อมั่น เป็นช่างไม้ธรรมดา ไม่ได้จบอะไรสูง เขาไม่รู้เรื่องโครงสร้างอะไรมาก แต่เขาเริ่มหาท่อนไม้เก่าในหมู่บ้าน เอาเชือกมาผูกทีละจุด ทำทีละนิดวันละไม้สองไม้ คนในหมู่บ้านมองว่าเขาคงบ้าหรือเปล่า เพราะสะพานของเขาดูง่อยๆไม่มั่นคง แต่มั่นก็ไม่หยุด เขาทำทุกวัน ปรับปรุงไปเรื่อยๆ สัปดาห์แรกมันโยกเยก สัปดาห์ต่อมาเริ่มมั่นคงขึ้น จนสุดท้ายในเดือนที่3สะพานของมั่นกลายเป็นสะพานที่คนใช้กันจริง ข้ามได้จริง แม้ไม่สวย แต่ใช้งานได้ ส่วนทัศน์ยังนั่งอยู่กับแปลนที่หรูหราในกระดาษ เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้เราหยุดวางแผนหรือเลิกคิดให้รอบคอบ แต่เตือนว่า ต่อให้คุณมีศักยภาพมากแค่ไหน ถ้าคุณไม่ใช้มันอย่างต่อเนื่อง ถ้าไม่ลงมือจริง คุณก็จะถูกคนธรรมดาที่สม่ำเสมอแซงไปได้ง่ายๆ เพราะความเปลี่ยนแปลงในชีวิตไม่ได้มาจากความคิด แต่มาจากสิ่งที่ทำในแต่ละวันต่างหาก 3. คนฉลาดบางคนมั่นใจเกินไป เลยไม่ฟังใคร คนฉลาดที่มั่นใจเกินไป มักเกิดจากการที่เขาเคยประสบความสำเร็จมาก่อน หรือเคยคิดอะไรแล้วถูกมาโดยตลอด เขาจึงเริ่มเชื่อในกระบวนการคิดของตัวเองอย่างสุดโต่ง มองว่าเสียงจากคนอื่นอาจช้ากว่า คิดไม่ลึกพอ หรือไม่มีข้อมูลมากเท่าเขา เขาจึงเลือกที่จะปิดหูปิดใจ แล้วเชื่อมั่นในมุมมองของตัวเองเป็นหลัก มองว่าการรับฟัง อาจทำให้เสียเวลา หรือเบี่ยงจากวิธีที่ตัวเองคิดว่าดีที่สุด ทั้งที่ในโลกจริง ไม่มีใครเก่งได้ทุกด้าน และมุมมองของเราย่อมมีจุดบอดเสมอ การไม่ฟังใคร จึงเป็นจุดเริ่มต้นของความพลาดที่มองไม่เห็น คนฉลาดแบบนี้ มักไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่เริ่มแคบลงเรื่อยๆ เพราะเสียงเดียวที่เขาฟัง คือเสียงในหัวตัวเอง ไม่มีการชะลอ ไม่มีการทบทวน หรือการเปรียบเทียบกับความเป็นจริงรอบตัว พวกเขาอาจใช้เหตุผลที่หนักแน่น แต่กลับใช้มันตัดโอกาสจากคำแนะนำที่มีค่า คนฉลาดแบบนี้บางคน ถึงกับล้มเหลวทั้งที่เขามีศักยภาพสูง เพราะเมื่อเจอความเปลี่ยนแปลงในโลกจริง เขาไม่ยอมเปลี่ยนตาม เพราะเขาเชื่อว่า สิ่งที่คิดไว้นั้นดีพอแล้ว ในทางกลับกัน คนที่ไม่ฉลาดมาก อาจไม่มีความมั่นใจในความคิดตัวเองมากนัก เขาจึงเปิดใจฟัง ฟังจากคนที่เคยผ่านมาก่อน ฟังจากคนที่เคยล้มเหลว ฟังจากคนที่ต่างมุมมอง สิ่งนี้แหละคือ ช่องว่างแห่งการเรียนรู้ คนโง่บางคน อาจไม่มีไอเดียดีๆเอง แต่เขาเก็บรวบรวมไอเดียจากหลายคน มาปรับใช้กับตนเอง เขาเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น แทนที่จะรอให้ล้มแล้วค่อยเรียนรู้เอง เขามีทิศทาง มีความยืดหยุ่น และพร้อมเปลี่ยนเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน คนโง่แบบนี้ แม้จะเริ่มช้ากว่า แต่กลับเดินได้ไกลกว่า เพราะไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเอง ตัวอย่างจากคนดังที่เคยล้มเพราะไม่ฟังใคร มีหลายคนที่เราน่าจะรู้จักดี หนึ่งในนั้นคือโกดัก บริษัทฟิล์มยักษ์ใหญ่ที่มีนักพัฒนาเก่งๆเต็มไปหมด บริษัทนี้เคยคิดค้นกล้องดิจิตอลเป็นเจ้าแรก แต่ผู้บริหารกลับเชื่อว่าฟิล์มจะยังอยู่ไปอีกนาน ไม่ฟังเสียงจากทีมงาน หรือเทรนด์ที่เปลี่ยนไป พวกเขาจึงพลาดการเปลี่ยนผ่านสู่โลกดิจิตอลและโดนแบรนด์ใหม่ๆอย่าง Canon Sony Nikon แซงแบบทิ้งห่าง ทั้งที่ถ้าพวกเขาแค่เปิดใจ ฟังเสียงที่เตือนเรื่องอนาคต โกดักอาจเป็นแบรนด์กล้องดิจิตอลอันดับหนึ่งของโลกในวันนี้ อีกตัวอย่างที่ตรงข้ามกันคือแจ็ค หม่า เขาเคยบอกไว้ว่า เขาไม่ใช่คนเก่งที่สุดในทีม แต่เขารู้จักฟัง เขาบอกว่าตัวเองสอบตกหลายครั้ง ไม่เก่งวิชาการ แต่เขาฟังคนรอบตัวเสมอ ไม่ว่าใครจะตำหนิหรือเตือนอะไร เขาฟัง และเลือกที่จะเรียนรู้จากมัน สิ่งนี้เองที่ทำให้อาลีบาบาเติบโตมาได้ เพราะไม่ใช่เพราะเขาเก่งที่สุด แต่เพราะเขาเปิดใจมากพอ จะดึงพลังจากทุกคนรอบตัวมาใช้ได้อย่างเต็มที่ สุดท้ายแล้ว ความฉลาดไม่ใช่ข้อได้เปรียบเสมอไป หากมันทำให้เราปิดโอกาส ที่จะเรียนรู้จากคนอื่น โลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เก่งที่สุด แต่ให้กับคนที่เรียนรู้ได้ไวที่สุด และการเรียนรู้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่เคยฟังใครนอกจากตัวเอง ข้อ 4 คนโง่ยืมสมองคนอื่นใช้ ประโยคนี้อาจฟังดูขัดใจคนบางกลุ่ม แต่ความจริงคือมันซ่อนบทเรียนสำคัญไว้ คนที่ไม่รู้มาก หรือไม่มีทักษะเฉพาะทาง มักจะรู้ตัวว่าตัวเองไม่เก่ง พวกเขาเลยไม่เสียเวลาพิสูจน์ว่าตัวเองฉลาด พวกเขาไม่พยายามแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แต่เลือกใช้ข้อจำกัดของตัวเอง เป็นประตูไปสู่การดึงศักยภาพจากคนอื่นมาเสริม การยืมสมองคนอื่นในที่นี้ ไม่ได้แปลว่าเอาเปรียบหรือเกาะคนเก่ง แต่คือการรู้จักขอความช่วยเหลือเรียนรู้หรือร่วมมือ กับคนที่มีความสามารถเฉพาะทาง เพื่อขับเคลื่อนเป้าหมายให้เดินหน้าได้เร็วขึ้น คนโง่ยืมสมองคนอื่น เพราะเขาไม่เสียเวลาคิดว่าตัวเองต้องเก่งที่สุด เขาแค่ต้องการให้งานเสร็จ ไม่จำเป็นต้องให้คนเห็นว่าเขาทำเองทั้งหมด เขาเปิดใจ ฟังความคิดเห็น และกล้ายอมรับความไม่รู้ ความกล้านี้เอง คือสิ่งที่คนฉลาดบางคนขาด เพราะคนฉลาดบางคน ติดกับภาพลักษณ์ของการเป็นผู้นำ ต้องเก่งรอบด้าน ต้องวางแผนได้ทุกเรื่อง ต้องตอบคำถามทุกอย่างได้ และเมื่อพลาด พวกเขาก็มักจะปิดบัง หรือพยายามแก้ไขคนเดียว แทนที่จะขอความช่วยเหลือ ผลคือเหนื่อย ช้าไป และบางครั้งก็ล้มเหลว เพราะไม่เปิดรับความคิดใหม่ การยืมสมองคนอื่น จึงกลายเป็นทางลัดของการพัฒนาแบบมีประสิทธิภาพ เพราะไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องทดลองทุกอย่างเอง คนโง่ที่รู้ว่าใครเก่งเรื่องไหน จะสามารถดึงคนเหล่านั้น มาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมได้ ยิ่งในโลกยุคใหม่ ที่ต้องใช้ความรู้หลายด้านในการสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมา คนที่ยืมสมองคนอื่นเป็น จะเชื่อมคนเก่งให้รวมพลังกัน กลายเป็นสิ่งยิ่งใหญ่ที่คนเก่งคนเดียวก็ทำไม่ได้ คนฉลาดบางคนไม่ยืมสมองคนอื่น เพราะพวกเขามักมั่นใจในวิธีของตัวเองมากเกินไป บางคนกลัวดูด้อยค่า หรือเสียหน้า บางคนติดกับดักความคิดว่า ถ้าฉันต้องขอคนอื่นแปลว่าฉันไม่เก่งพอ และเพราะมั่นใจในความรู้ของตัวเองเกินไป เขาจึงไม่ได้มองเห็นมุมที่ตัวเองไม่รู้ ไม่ทันความเปลี่ยนแปลง และไม่ได้ฟังเสียงจากคนที่อยู่หน้างานจริง สิ่งนี้เองที่ทำให้เขาตัดโอกาสจากการเติบโตแบบก้าวกระโดด เรื่องราวของเฮนรี่ ฟอร์ดคือภาพสะท้อนที่ชัดที่สุดของแนวคิดนี้ ฟอร์ดถูกนักข่าวและนักวิชาการดูแคลน ว่าเขาไม่มีการศึกษา ไม่เข้าใจวิศวกรรมเชิงลึก ไม่สามารถตอบคำถามทางเทคนิคที่ซับซ้อนได้ พวกเขาบอกว่าเขาแค่โชคดี แต่วันหนึ่ง เมื่อถูกเชิญไปสัมภาษณ์สด พร้อมตั้งคำถามเชิงเทคนิคเพื่อพิสูจน์ว่าเขาโง่จริง ฟอร์ดกลับตอบอย่างเรียบง่ายว่า ผมมีปุ่มโทรศัพท์อยู่บนโต๊ะ ถ้าผมอยากรู้คำตอบเรื่องไฟฟ้า ผมกดปุ่มแล้วถามหัวหน้าวิศวกรของผม ถ้าอยากรู้เรื่องต้นทุน ผมมีนักบัญชีเก่งๆ ผมไม่ต้องจำทุกอย่าง ผมแค่รู้ว่าจะถามใคร ประโยคนี้ทำให้ทั้งห้องสัมภาษณ์เงียบลง และกลายเป็นคำพูดที่ถูกอ้างถึงจนถึงทุกวันนี้ เพราะมันสะท้อนแนวคิดว่า ความรู้ไม่ได้อยู่ที่หัวคุณทั้งหมด แต่อยู่ที่คุณรู้ว่าจะใช้ใคร ใช้เมื่อไหร่ และอย่างไร ฟอร์ดไม่เคยอ้างว่าเขาเก่งที่สุด แต่เขาสร้างอาณาจักรธุรกิจยักษ์ได้ เพราะเขาใช้สมองของคนอื่น มารวมกันสร้างสิ่งใหญ่ที่สมองเดียวทำไม่ได้ สุดท้ายแล้ว ความสำเร็จในโลกจริง ไม่ใช่สนามแข่งของความฉลาดแบบเดี่ยวล้วน แต่มันคือสนามที่ต้องใช้ทีม ใช้เครือข่าย ใช้ความร่วมมือ และใช้การฟัง คนที่ไม่รู้มาก แต่อ่อนน้อมพอจะยืมสมองคนอื่น จึงมักไปได้ไกลกว่าในระยะยาว เพราะพวกเขาไม่ได้เดินคนเดียว แต่เดินโดยมีสมองของหลายคน ร่วมกันผลักให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคง และไม่โดดเดี่ยว ข้อ 5 ความสัมพันธ์พาเขาไปไกลกว่าความรู้ ในโลกยุคที่ข้อมูลหาได้ภายในไม่กี่วินาที ความรู้เพียงอย่างเดียวไม่เพียงพออีกต่อไป สิ่งที่พาใครบางคนให้ไปได้ไกลกว่าคนที่มีความรู้มากกว่า คือความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ในที่นี้ ไม่ใช่แค่เพื่อนหรือครอบครัว แต่หมายถึงการมีเครือข่ายของคนที่พร้อมจะสนับสนุน ให้โอกาส แนะนำ เสนอไอเดีย เปิดประตู และช่วยดึงเราไปสู่พื้นที่ที่ตัวคนเดียวอาจเข้าไม่ถึง ความสัมพันธ์ที่ดีคือทรัพยากรล้ำค่า ที่แม้คุณจะยังไม่เก่งพอ แต่ถ้าคุณมีคนที่เชื่อในตัวคุณ สนับสนุนคุณ หรือช่วยเปิดทางให้ คุณก็สามารถไปได้ไกล เกินกว่าที่ความรู้ล้วนๆจะพาไป คนที่รู้มากแต่ไม่มีความสัมพันธ์ มักต้องเดินคนเดียว พวกเขาอาจเก่งมาก แต่ถ้าไม่มีใครเปิดโอกาสให้แสดงความสามารถ ไม่มีคนช่วยเชื่อมโยงหรือให้พื้นที่ ความรู้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นโอกาสได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่บางคนอาจไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดันเขาอยู่เสมอ เขารู้จักคนที่ใช่ ในเวลาที่เหมาะสม เขาได้รับคำแนะนำที่ดีจากคนมีประสบการณ์ เขาได้เจอกับโอกาสทางธุรกิจ เพราะมีคนแนะนำต่อ หรือดึงเขาเข้าร่วมวงเสวนา ความสัมพันธ์ที่ดี คือแรงผลักดันเงียบๆที่ทรงพลังมาก ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่สร้างได้จากการมีทัศนคติที่เปิดใจ การให้มากกว่ารับ การเป็นผู้ฟังที่ดี การช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนทันที และการแสดงความจริงใจในระยะยาว ไม่ต้องเป็นคนดัง ไม่ต้องเป็นนักพูดเก่ง ขอแค่เป็นคนที่ทำให้คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ ก็สามารถสร้างเครือข่ายได้อย่างมั่นคง ความสัมพันธ์ที่ดี จึงมักเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างการใส่ใจ พูดคุยอย่างตั้งใจ หรือการรักษาสัญญาเล็กๆ ที่คนอื่นอาจมองข้าม ในโลกของธุรกิจหรือการเติบโตทางการเงิน ความสัมพันธ์สามารถแปรเปลี่ยนเป็นความร่ำรวยได้จริง เพราะโอกาสทางธุรกิจมักไม่มาในรูปของใบสมัคร แต่มาในรูปของคำแนะนำ บทสนทนา หรือการจับมือเบื้องหลังโต๊ะกาแฟ ยิ่งคุณรู้จักคนมากเท่าไหร่ คนเหล่านั้นก็จะพาคุณเข้าใกล้โอกาสมากขึ้นเท่านั้น เศรษฐีหลายคนไม่ได้เริ่มจากความเก่งที่สุดในสายงาน แต่เริ่มจากการรู้จักคนที่เหมาะในเวลาที่ใช่ และค่อยๆใช้ความสัมพันธ์นั้นเชื่อมต่อไปสู่โอกาสใหม่ๆ เรื่องสมมุติที่จะเห็นภาพได้ชัด คือเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแดน เขาเป็นนักเขียนนิยายธรรมดา ไม่ได้มีชื่อเสียงมาก เขาส่งต้นฉบับไปยังสำนักพิมพ์หลายแห่ง แต่ก็ถูกปฏิเสธทุกครั้ง เขาเกือบจะเลิกล้มความฝัน จนวันหนึ่ง เขาตัดสินใจไปงานเสวนาหนังสือเล็กๆ แห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาไม่ได้เจอบรรณาธิการ แต่เจอเจ้าหน้าที่ฝ่ายการตลาดของสำนักพิมพ์คนหนึ่ง แดนไม่ได้ขายต้นฉบับ แต่เขานั่งคุยเรื่องหนังสือแบบเปิดใจ และทั้งสองคนคุยกันสนุกมาก จนฝ่ายการตลาดคนนั้นบอกว่า เธออยากแนะนำแดนให้รู้จักกับบรรณาธิการคนหนึ่ง หลังจากนั้น ต้นฉบับของแดนก็ได้รับการอ่านอย่างจริงจัง และถูกตีพิมพ์ในที่สุด กลายเป็นนักเขียนที่ขายดีภายใน1 ปี แดนไม่ได้เปลี่ยนต้นฉบับ ไม่ได้เก่งขึ้นในข้ามคืน แต่สิ่งที่เปลี่ยน คือความสัมพันธ์ที่เขาสร้างขึ้นด้วยความจริงใจเพียงหนึ่งบทสนทนา โอกาสมาถึง เพราะคนคนหนึ่งเห็นคุณค่าในตัวเขา และพร้อมพาเขาเข้าไปในพื้นที่ที่เขาเข้าไปเองไม่ได้ นี่คือพลังของความสัมพันธ์ ที่พาไปไกลกว่าความรู้ เพราะความรู้คือพลังภายใน แต่ความสัมพันธ์คือสะพานที่เชื่อมไปสู่โลกภายนอก และบางครั้ง เพียงสะพานเดียว ก็พาเราไปไกลกว่าที่เคยฝันไว้ด้วยซ้ำ หากคุณชอบเนื้อหาพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม ช่องจุดเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนความคิดและชีวิตไปด้วยกัน และถ้าคุณมีคำถาม หรือต้องการให้ผมพูดถึงหัวข้อแบบไหน ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ